โดน หนาว ปลามันจะขึ้นมา น้ำมันดันเข้ามาได้หมดนะครับมันมีท่ออยู่ ปลาอะไรขึ้นน้ำน่ะ ลมก็แรงแรง ลมจ๋าเบาๆนะ กี่ปลาอะไรขึ้นน้ำพวกนี้ อยู่ไหมเนี่ยอยู่ โอ้โหว่าแล้วเมื่อกี้ขึ้นน้ำอยู่นะครับ ทัดก็ให้โอ้สะบัดยางขึ้นมาเลย บัดโถ หนาว โอ้สะบัด วัดแรงจัดนะครับ สะบัดยางขึ้นมาเลยอ่ะ นี่ ก็จะเป็นเม่นยางแคะครับผมเนี่ยสะบัดเนี่ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ ยางมันจะฉีกครับนะครับฉีกหน่อยหนึ่งเลย สะบัดแล้วมันโดนกิฟนะครับเหตุผลที่ ใช้กิฟ เล็กๆก็เนี่ยครับ กัน บางทีมันชอบสะบัดขึ้นมานะครับก็นะครับเป็นปัจจัยหนึ่งแต่ว่าโอกาสสะบัดมันก็มีสูงแต่ว่าบางทีก็ ไม่มีแล้วแต่จังหวะเนาะ เนี่ยแต้มแรกครับผมยามเช้า โอ้เสียดายนะยัง ฉีกครับแต่ว่า ยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวนะ เสียผมก็ นะครับหมายก็นะครับเป็น คลองสาธารณะนะฝั่งนี้มันต่อมันเชื่อมโยงกันหมดเลยแต่วันนี้ลมแรงมากหนาวหมดเลยเนี่ย เพิ่งขับรถมาถึงก็ มือชาแล้วครับโอเคผมแต้มแรกครับผมเก็บไปนะครับ เม่นยางแคะสีเขียวเข้มครับ ก็ น้ำไม่น้อยต้องหาตีน้ำไม่น้อยแล้วไม่ก็ไปหาตีที่มันแบบลมเบาๆหน่อยครับมันช่วยได้ครับ ช่วงนี้ โอเคผมลมจะแรงๆหน่อย ฝากนะครับผมเม่นยางแคะ ฝากไปติดกล่องนะครับ สุดยอด เอาไปตีกันต่อ วัดกิน เจอลมหนาวไป ลมหนาวโชยๆ โดนอีกแล้วคนที่สอง เฮ้ย จะหลุดโอ้เกือบไป โอ้ เท่าเดิมเลยปลาจะหลุด โอ้เดี๋ยวขอเตะปลาไปก่อน เตะปลาไว้ก่อน ตัวไม่โตครับแต่ว่า กัดอีกแล้ว กัด มีแต่ปลากัดโหดๆนะครับ กัดลักษณะแบบว่า ค่อนข้าง กัดแล้วจะวิ่งเลยนะครับพอกัดเสร็จแล้วก็วิ่งเลย ต้องวัดส่วนเลยครับนี่ครับเมนยางแค่ ตัวเดิมครับผมปากฉีกมาหน่อยแล้วมันขึ้นยางครับ มันเป็นยางอ่ะต้องทำใจครับบางทีมันขึ้นยางมันก็มีโอกาสที่จะ ฉีกได้ ก็50-50เลยแต่ว่าแบบนี้ครับ มันยังยางมันยังให้ตัวได้อยู่ ยังแบบยังไงอ่ะ มันยังแบบ สามารถล็อกกิฟได้ครับก็สามารถตีได้อยู่นะครับ ยังใช้ได้อยู่ ปลาก็ตัวเท่าเดิมเลยนะครับ สะบัดขึ้นมาติดตรงแก้มนะครับแต่ว่ายังดิ้นหลุดแต่คิดดูดิ ปลามันสามารถบางทีสะบัดปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยครับ เงี้ยงนะครับเอาไม่อยู่หรอกบางทีก็มีโอกาสหลุดสูงถ้าวัดไม่เข้านะครับ อันนี้ก็วัดปลิวขึ้นมาเลย คันที่ผมใช้ก็ตอนนี้ก็เป็นคัน แอร์เกียร์ไทเทเนียมนะครับส่วนรอกคนถามเยอะมากเลยเป็นรอก Daiwa Street Limited นะครับ ช็อค50 ปอนด์ grip ก็เป็นล็อก snap เบอร์1ครับ ใช้อยู่เบอร์เดียวเลยเบอร์1เนี่ยตรงเนี้ยมัน เห็นไหมเห็นอะไรไหม ตรงปลายตรงที่เขาตัด เอาออกครับมันคมไม่ได้หาอะไรฝนครับมันเลยกัดยางครับเวลามันเด้งขึ้นนะครับ ต้องหาอะไรแบบกระดาษทรายถูข้างบนนะครับ ถูหน่อยหนึ่งเนี่ยคมมากเลยเป็นรอยแบบเล็กๆอยู่เลยนะ เป็นรอยแบบคล้ายๆแบบมีดโกนเลย ก็สามารถแต่งได้นะครับลองดูอันนี้เอาไปทำได้ เหตุผลที่มันขาดครับ คมมากเลยเอานิ้วตะกิดตะกิดยังแบบ รู้สึกว่ามันจะเข้าเลยครับ เป็นปัจจัยแรกเลยคือ ถ้ามันไม่คมนะครับบางทีมันสะบัดขึ้นมาแล้วก็ ไม่ขาดหรอก อันนี้เอาไปแต่งได้เอาไปถูกับ หินลับมีดก็ได้นะครับถูๆครับผมให้มันคมแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว โอเคผมฝากเหยื่อแล้วครับผมเป็นยางแคะเนี่ยครับ คือใช้ง่ายครับเราว่าตัดง่ายอุ้ย ซบจริงๆเลย สุดยอด นี่ว่ะ ตรงนี้ก็เป็นคลองนะครับ ที่ทำการ กำนัน อะไรอะ ฝั่งนึกว่าน่าตีนะครับแต่ว่ามันตีไม่ได้มันติด มันมีสายไฟลงมาล่างนะ ปั่นไฟเข้าไปไม่ได้ ตีมานี้ดีกว่า นี่ ปลามันน่าจะเข้ามาอยู่หมายแบบนั้นแหละ ลองเล็กๆ อะไรวะ เฮ้ยมีปลาไล่มีปลาไล่ มีปลาไล่มีปลาไล่ อยู่ตรงนี้ ไม่ดันตีไม่ตรงอีก เฮ้ยกัดจะกัด โอ้ตัวแค่เนี้ยตัวแค่เนี้ย นี่บอกมึงกัดอยู่อ่ะ โอ้นึกว่ามึงจะคาบ ตัวเล็กกว่าเหยื่อนะครับ โอ้โห เราก็นึกว่าใหญ่ ถ้าเมื่อกี้มันใหญ่กว่าเหยื่อหน่อยนึงนะเรียบร้อย ได้สาบ โอ้ ตัวกระป๋อยเดียว แต่ว่าใจมันสู้นะมันสุดยอดเลยนะ ตัวเล็กกว่าเหยื่อเหรอแล้วกัดเหยื่อเนี่ย มีน้ำลองกัน เผื่อมีปลาขึ้นมาได้ หรือฝั่งโน้นดีกว่า เช็คพวกใบสปรินต์ใบอะไรนะบางที ที่ลากมา แปลกๆก็ ดูหน่อย ไม่รู้ อย่าเห็นกัดลูกปลาโชว์แล้วกัน อุ้ย โดน ตีขึ้นหญ้าแล้วลากลงโดนเลย โอ้ นึกว่าเล็ก ก็เล็กเหมือนเดิม กึ๊บ โอ้ยก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับไฟมันก็ได้อยู่นะ ตีขึ้นหญ้าแล้วลากลงนะครับ ใช้งานได้ดีเสมอครับผม ตีไปตีมาก็เอาจนได้นะครับเม่นยางแค่ก้อนครับ ยังใช้เป็นตัวเดิมนะครับเนี่ย อุ้ยสะบัดขึ้นไปแกนี่ครับ ก็ คือ ดูแล้วมันก็น่าจะมีปลาแหละแต่ว่าเราต้องหาตีตามกอหญ้านะอันนี้ผมตีขึ้นฝั่งลากลงมาก็โดนเลยแต่ว่าไม่ได้ตีทั่วนะ ขี่แบบ ตีข้ามมาเลยนะครับแต่ว่า ดูทรงแล้วมันน่าจะพอมีปลาอยู่ เลือกจุดตีครับหมายแบบนี้หมายโล่งๆนี่ครับเม่นยางแคะกอลงก็โดนเลย ตีไปทั่วครับผมย้ำไปเรื่อยๆก็ฝากด้วยครับผมเม่นยางแคะ ก็ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็วัดติดง่ายนะครับโอกาสสับ10ตัวได้10ตัวเปอร์เซ็นต์สูงมากถ้าไม่ดิ้นหลุดนะครับลองดู เป็นอย่างที่การันตีความ กัดวัดปลาเนี่ย วัดติดง่ายแล้วก็ปลากัดง่ายครับ อยากให้ลองครับผม ก็หาดูตามร้านใกล้บ้านนะ ใครไม่มีที่ซื้อก็ ทักมาทางเพจบอลลัวครับผม ทักมาได้ โอเคครับผมฝากเหยื่อฝากผลงาน ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็ ไม่มีละ สุดยอดเลยละกันสุดยอด